คลิปแรนดอมนะคะ ไม่บังเอิญเลยค่ะที่คุณเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ กิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จรุ่งเรือง จริงไหม ลองถามองค์พ่อดูนะคะ ท่านจะว่าอย่างไรบ้าง เบอร์สี่ค่ะ ปางนักรบ พลังอำนาจในการปกครอง ความเป็นผู้นำ มีชัยชนะ หมายความว่าอย่างไร ช่วงนี้นะคะ คุณจะต้องอาศัยการวางแผนจัดการอย่างรอบคอบ ใช้ความเข้มแข็ง ผลักดันให้ตัวเองก้าวเดินต่อไป และจะต้องเสียสละ อดทนกับความเหน็ดเหนื่อย เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ดีในอนาคตค่ะ แล้วจะมีชัยชนะ มีเกียรติยศ มีชื่อเสียง กิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ มาดูกันค่ะว่าเมื่อไหร่นะคะ ว้าว เบอร์สี่ค่ะ อ่า หูไม่บังเอิญเลยนะเนี่ย ได้เบอร์สี่ปางนักรบนะ แล้วก็ไพ่เวลาขึ้นเบอร์สี่อีกนะคะสี่ week สี่ month นะคะ อีกประมาณสี่ week สี่ month นะคะ สี่ สัปดาห์ สี่ เดือนนั่นเองนะคะ ที่กิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ ว้าว น้อมรับคำทำนายนี้ ไลค์ เม้นแชร์ ก็ติดตามไว้ค่ะ นี่คือคำทำนายของคุณ